ซึ่งวันนี้จะมีวาระการประชุม 5 ระเบียบค่ะ
ห้าระเบียบวาระนะครับ ครับขณะนี้ครบเวลา 93 วินาทีครับขออนุญาตลักษณะการออกแบบขั้นบันไดนะครับ ไปตรงไปเรื่อยๆนะครับลักษณะท่านใช้เรื่อง
ปรบมือให้กับผู้ได้รับรางวัลด้วยค่ะ
ปลื้มจิตครับ เป็นประธานอนุกรรมการเงินกู้นะครับ เป็นแกนหลักของสหกรณ์ท่านหนึ่ง ครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธาน เข้าสู่ที่นั่งเพื่อ
เรื่องเสนอให้ที่ประชุมทราบ ซึ่งมีทั้งหมด 5 เรื่องด้วยกันนะครับ เรื่องแรกจะเป็นการรายงานสถานภาพสมาชิกสหกรณ์ประจำปี 2568 เรื่องที่ 2 รายงานประจำปี 2560 วาระที่ 1 นะครับ เรื่องที่ประธานแจ้งให้ที่ประชุมทราบครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธาน
สามัญประจำปี ของสหกรณ์ของเรานะครับ โดยหลักการแล้วเนี่ยคือ ภายใน 150 วันตามพรบสหกรณ์มาตราที่ 54 วันที่ 58 นะครับยังไม่ถึง 150 วันเพราะฉะนั้นเราก็ได้ดำเนินการตามระเบียบนะครับ วิธีการประชุมเนี่ย ถ้าสมาชิก ของสหกรณ์เนี่ยมีเกิน 1,000 คน สามารถดำเนินการประชุมโดยใช้ผู้แทนสมาชิกได้นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเราก็ได้ดำเนินการตาม ข้อบังคับนั้นนะครับ วันนี้ มีผู้มาเข้าร่วมประชุมทั้งสิ้น 287 ท่านนะครับ จากสมาชิกผู้แทนสมาชิก 333 ท่าน ก็ถือว่า ครบองค์ประชุมนะครับ ด้วยกันหลายเรื่องนะครับ ในเรื่องสำคัญก็ขออนุญาตเรียนให้กับพวกเราทราบนะครับว่า สมาชิก นะครับ สมาชิกของพวกเรานะครับ เพิ่มขึ้นไม่ใช่เพิ่มขึ้นนะ มีจากสมาชิกเรามีเยอะมากนะครับ เรามีสมาชิกถึง 18,000 คนรวมสมาชิกสมทบนะครับ ทีนี้ก็จะมี ในประเทศไทยเราก็ยังมีภาวะในเรื่องของภัยพิบัติอะไรต่างๆนะครับหลายๆพื้นที่บางตอนนี้ณขณะนี้นะครับก็ยังมีผมคิดว่านะมันอาจจะมีสมาชิกของพวกเราเป็นผู้ประสบภัยในพื้นที่ภาคใต้นะครับหลายๆจังหวัดนะครับเมื่อเช้านี้ก็ฟังข่าวก็เป็นที่น่าเสียใจสำหรับผู้ที่เสียชีวิตในเหตุการณ์นี้ ตัวเลขออกแล้วประมาณ30 กว่านะครับแต่ว่า มันก็เป็นเพิ่งจะสำรวจวันแรกๆนะครับเดี๋ยวคงมีรายละเอียดตามมาอีกเยอะนะครับ ก็ตรงนี้เราก็ได้แก้ไขระเบียบเพื่อที่สมาชิกของเราถ้าเกิดประสบ อุทกภัยหรือว่าประสบภัยพิบัติต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะ มาดำเนินการขอรับเงินนะครับในการเยียวยาตรงนี้ได้ด้วยความมั่นคงของสหกรณ์นะครับเพราะว่าเราจะต้องดำเนินการให้มันถูกต้องแล้วก็ เราต้องตรวจเพื่อ ทั้งหมดทั้งมวลก็เพื่อสมาชิกเพื่อสหกรณ์ของเรานะครับ
หน้าที่ก.1 ถึงก.83 จะถ้าเปิดในเล่มมันจะเป็นแผ่นสีชมพูกั้นอยู่นะครับ เล่มที่ท่านมีขอให้ทุกท่านเปิดไปที่หมวดกทีละ10หน้าถ้ามีการแก้ไขผู้ใดจะแก้ไขอะไรก็ขอให้
หารเกี่ยวกับการบริหารงานด้านสหกรณ์อีกด้วย หลักสูตรที่ 1 การเงินการบัญชีและการบริหารสำหรับเชิญชวนนักเรียนทหารและพยาบาลที่กำลังจะจบการศึกษาเข้าเป็นสมาชิก ซึ่งในปี 2568 รับสมาชิกเพิ่มใน 41 ทุกเฮลิคอปเตอร์ กองเรือยามฝั่ง และหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง